สวัสดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ หลังจากห่างหายจากพี่จากน้องโดนนะครับมื้อนี้ หาแนวใส่แรงครับ พี่ผักยั่วๆ เฮ็ดจริงได้เฮ็ดน้ำยา น้ำยาปลา ส่วนทางนี้ครับครอบครัว คือเก่าเหมือนเดิมครับ พุ่นโอ้คือบ่กินเป็นตาแซ่บแม่เนาะพ่อเอ้ย เห็นบ่ก็เจ้าหลิวปาดผู้หนึ่งเพียจังแม่นของแท้เพิ่นเฮียเพิ่นนี่
มึงเกี่ยวสดเนี่ย
อืมเอาลุยแขวลุยลุยล่ะลุย เอาน้องชมพู่ทำไมไม่กินข้าวล่ะ
เข้ามา
ผู้เฮียอาหารแบบ
ชมพู่เฝ้าหมาครับพี่น้อง <coughs> ให้หมามาใหม่เฝ้ากันอยู่เบิดบื้อ วันนี้จากกันไปทางใด
มิแต่หมานี่จาก
อืม อ่ามีเสวนายามแลงครับ เอาสดคำใหญ่ๆให้เบิ่ง
สวัสดีพี่น้องเฮาอยู่สวัสดีค่ะ มามาไม่กินกับปุ่น
ปา จะกินมาจิเท่า เอาสดให้เบิ่งกันเนี่ย เป็นตาแซ่บกันว่าบ่พุ่นน่ะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง เป็นน้ำยา
ข้าวปุ้นบีบแล้วไม่ไหมดิเท่า
แม่
มันร้อนๆจังติวางซั่น
มีแม่ไหม
อืม
ถ้าได้จับอืม
สดๆด้วยดิผู้ใดขอบคุณพระยี่สี
ข้าวปุ้นไม่มีสี
ไม่สี
ปุ่น เพิ่นบีบ ขึ้น อ่ะลุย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 
ยาย ยายมาแม่ยายอาบน้ำให้น้องมุนบ่
บัวถ่ายหนึ่ง
เฮ็ดหยัง
ถ่ายผู้สาวสำหน่อยอาบน้ำเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวนี้น้องงูอาบน้ำที แรงครับหลังจากยายติงเลยเฮ็ด
คืออยาก
ข้าวปุ้นสู้กินคืออยาก ตอนนี้ชมพู่กำลังรอ น้องสาวครับน้องเคอร์ฟิว เหมือนเหมือนพี่น้องนะครับ กำลังรอกันนอนอยู่เนี่ยมันนะ ผูกไว้สักก้อนตอนนี้เพราะว่าคันว่าผูกกัน สิมาบุกพระเขา ต้องเปิดพัดลมให้นอนในยามมื้อคืน นอนสบายหลาย พี่คุณแขวคือบ่ยกขึ้นพอคือบ่ยกขึ้นใส่ดีๆ ดูดคือพ่อตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยดูดดูดดูดดีดตา <laughs> ดีดใส่ตา
บอกคืออิ่มไว้ทำไม วาง
น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเห็นยายติงกินอ่าง อืม เสียงสดน้ำ อืม อย่าให้อย่าให้เป็นที่ไข่ก็แล้วกัน นี่ คน อ่ะกินอ่างได้กินรสเจ้า อย่าให้เป็นที่ไข่ก็แล้วกัน
นี่เนาะอาบน้ำ
ตัดเหลียวอีก
ผักเสียมันเน่า
สองเถ่าไปหน้าห้องก็มากับพี่น้องไปตั้งแต่เมื่อเช้านี่
เราตัวมันออกจากใหม่
เก็บหญ้าหวายอยู่นะ ใกล้สิหอมไปละยาย
ห้อมแล้วงานเทิงเลย
งานติดพญวิน
อืม พระเจ้าเกศเครื่อง
เก็บผักหลาย
เดียวเนี่ยล่ะ
เกียดเกียด เกียดมาบนเกียดมามวนไว้แกนดิ
อัน นี้ก็เกศนี่ค่ะโอ้ย
เอาสดโคกโคกระวัง
เกศกินค่ะ
ข้าวปุ้นดีดออกจาก หูดังนี่ล่ะ <laughs> มันแม่นทางไปดิ รู้สึกว่าสิก้างหลายซะเหลือเกินครับน้ำยาเพิ่น น้ำยาปลานิล อย่าค้าค้อยพี่น้องเบิ่งเด้อ เออซุ่มเหมือน ผู้บ่าวถอยก้อนแล้วพี่น้อง
ยันบ่ทัน
ซุ่มผู้บ่าวถอยก้อนแล้วเอาไปหยุดสิลองเบิ่งสักก่อนว่ามันสิลองซิมมึงจัก สองสามติวก่อน
เออทอดอันนั้นเดี๋ยว ทอดใส่กรอกมันเลย
สิลองซิมเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันสิแซ่บส่ำใด ใส่ละน้ำยาใส่เบิ่ง
แซ่บ แซ่บก็มันนั่น
พี่น้องมาครับน้ำยาน้ำเป็นน้ำยาปลาน้ำยาปลา สะสะสะ ใส่น้ำได้ละยิบผักใส่แบบนี้ เออแก่เสียใส่เต็มเต็มจังหวัดสักวัน ของพยุทธต้องผัก
เอิ้นกินเขา
ผักเลอะๆ
น้ำเนี่ย อีปึก น้ำก็บ่ทันอาบ
ต้องใส่ผักเลอะๆครับพี่น้อง
น้ำบ่ทันอาบทั้งไว้ห้าแม่นอัน ไม่จุด
แก่เสียใส่ละ
ไม่จุดจะไปเสีย
โอ้นัวคมเพิ่นวายอยู่เดียว
แซ่บมันนี่แซ่บก็มันนั่นยังวะ
ตักน้ำไม้พ่อใหญ่แหน่ธิดา
อืม
แต่คนป่วยกินก็แซ่บ
แม่นบ่ อืม น้อยดีพี่น้อง แต่ว่าระวังเนี่ยก็คือกลาง อืม อย่าไปไป อืม กระลำกระหวาน ว่าคักคักคัก
ผัก ผักบักหลาย
คุณยายถึงผักบ่บุ อืม
ใช่
ผักเกษตรยอดกฐิน
เราก็กินริมรั้วครับ
ผักผักบ่อึดพี่น้องฝนฝนตกใส่โอ้ยผักหลายค่ะ
สมมติกินสิผักสิบ่หมด ก็ได้ เรามามากินข้าวน้ำกันครับ มันคือบ่ได้กินข้าวดอกบ่ท่อง เรียกว่าสิกินกับข้าว กินนี่สู้กินนี่สู้ สู้โควิด
ได้อีกว่าข้าวปุ้น หรือว่าปอกเป็นกาบ
มันต้องแกะกลับ
กัดโลด
แกะกลับปั้วปั้วใส่
ดีดตากะขอ <laughs> ดีดตา <laughs> บอกแต่ ผู้อื่นจั่งซั้นแหละ
เนี่ยอันนี้อะไรกินอันนี้เขามา
เออมาสดข้าวปุ้นนำข้าวปุ้นแซ่บเด้อ
กวดน้ำจะเปิด
มึงคุณทางคุณนอนหลับอยู่คุณ
อย่าพูด
ไม่ยังคนอยากกินน้ำหมาติ
ไม่น้องงุ่นซีมนำเนี่ย
เอามาให้เคอร์ฟิวนั่นเอาบ่ทอดกันดอกมั้ง
นะกระทอดมันจังแซ่บ แซ่บเนาะ
แม่ติ้งแม่ติ้งเห็ดเผ็ดว่ะ
บ่บ่บ่เผ็ด ป้อนเข้ากันเคอร์ฟิวกับ เคอชมพู่ สดเลยองุ่นมันไม่เผ็ดหรอกลูกเอ๋ย หยิบเพิ่มอีกจานหนึ่งอ่ะ
เกือบข้าวปุ้น
เอาพี่พี่เฒ่าพี่พี่เอาน้ำยาอยู่นี่ก็ได้นะ
มื้อนี้ ฮะ บ่บ่เอาอยู่นี่แหละ อื้อเนื้อปลานะ มีหัวปลาพร้อมพี่น้องนี่
เบิ่งกลางเด้อ ดูก้างด้วยนะอย่าเฝ้านั่นเด้อ
นี่
เนี่ย
อืม ยากแล้วปะนั้นพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ <laughs> สบายดีเนาะ